เปิดเปิดเปิดตามพวงมึงยอผ้าขาวมาหานะให้เขาด่ามึง เปิดรถ
ชีวิตหลายชีวิตได้
ไปสิมาด่าด่า
ขึ้นมา
อยู่นี่
ก็ด่าขึ้นแล้ว
ขึ้นมามอส
สมมุติว่าล่มลง
พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมขึ้นมา
ไปนี่แหละไม่
ข้าวหนู พวกนะเขากินแล้วบ่เออเขาก็สิกินแล้วเนาะมาสวยปานนี้
เปิดแซ่
คือว่าสักจอยแล้วว่ายังบ่ได้กินเนาะ
บ่อยากกินก็อยากมันกว่า
อยากกินสั่งมัน
โทรนำน่ะ
บ่มาบ่
ไอซิสะออนมันวะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นไปขึ้นไป
ปอโต
ป้าสู้กินข้าวแล้ว
กินแล้วนะ
มา9 โมงปานนั่นเขาบอกกินกูก็สิยอมสะดก โอ้ย
กินกิน
ห่วย
สู้สินั่งเบิ่งอ้าวสู้เนาะ
กินมาไหม
เอาลูกหลานคำแพง
ออกมา
สวัสดีปะลุง
เบาหมี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยออกมาเด้อเฮ้ย
เลยจริง
เดี๋ยวเราจะขับไปขัวเฮ้ยจิ้งหรีดเท่านั้น
ลุงตัวน่ะ มา
ทับมาไอ้กินเราสิกิน
นี่เด็กพี่น้อยแล้วก็ปึกนี่เจ้าก็ไปนี่
ต้องปวดบอกคนบ่วงมาหน่อยเนาะ
อีหยัง สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้องสดกินโลดเฮ้ยตัวสีดำนะ
เลือก
แต่อย่ามันมา
กินข้าวเด้อ
เดี๋ยวเป็นห่วงมันยังมันหลุด
ห้องซื่อดอก
โอ้โหอันนี้เนาะ
มาเด้อกินข้าว
ก็หยอกเขาเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอินตามมารยาทพี่น้อง
เอา
กินกันจะมาได้ หัว
ว่าหยอกเขาเจ้าซื่อๆเขาเจ้ากินมานั่นแหละ
กินแล้วแม่จี มีปิ้งปลาต้มปลาทอดปลาพี่น้อง
เย้บ่วันไปใส่เนาะ
ย่างหมูแล้วก็แกงหน่อไม้
คือยังบ่เห็น
เมนูปลา
ว้าเมนูปลาโปรตีนล้วนๆ
เก็บวันเกี่ยวเขา บ่าวมีดของสาวเยี่ยมกับจังหวัดตะเวนจนขุน ในโรงเกี่ยวเขา ว่าเป็นคอมเมนต์ป้อยว่ะ
สบายดีพี่น้อง
มันเห็นยังอยู่
แสดงว่าเกี่ยว2-3 บาทมาโรงเรียนต่อ
จีกับปู
ตื่นมาแล้วแหม่
จุดมาละมาตามมา
โอ้ย
จีกับปูบ่ได้อยากกินนังเกี่ยวกับมานั่งที่จะกินนี่
เจ็บตีนของไฟวะ
ไหนเอาไปเอามาลูก
อืม ยังมาถึงเซนอ่ะ
เอาข้างจะตีตัวเป็นหนังคักกัน
ปลาค้างหรือว่านี่ของเข้าข้างเดียว
เอาเข้ามาฮะ
แม่ของเทนได้กินแล้ว
ยัง เอานั่งอยู่ใช่
อยากปลาบ่ได้มีสุดแต่มาอีแท้ หมด
ตอนนั้นจะอ้วนเนาะ
จีอ้วนเนาะ
กินยังอ้างเขาสิอ้วนกินยังจังสิอ้วนเนาะมองว่า
บางมอนมันบ่เคยกับอาหารแบบ บ่เคยกับอาหารแบบอย่างอื่น ไม่มากินมาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
บ่วงมาเลย
บ่มีเงินซื้อกินพี่น้องเอ้ย มันเลยบ่คุ้นเคยกับอาหาร
เบิ่งเลย
หวัง
ยันบ่ถึง
โอ้ยอยู่เป็นอาจารย์
ก็ยากอาจารย์ เป็นไง
ก็อยากกิน
ห้องน้ำช่วยห้องซันเลยเดินน่ะ
ยังยาน
เอาก่อนนะคุณ
จานน้ำบุก
คือบูชาว่า
ฟังมันคือปาก
มันออกบ่เนาะ บ่เฮ้ย
เปลี่ยนจากห้องน้ำเป็นอันน้ำสางซะ
อืม
สามารถตักกินได้เลย
กูสิหักเนาะ
อ๋อ
ดีวะ แม่ก็
เลิกจังแม่ เพราะมันดินยังเปียกแห้งมาออกบอก
ซุ่ม
ก็กูสิบ่เอ่ยว่า เอาบ้านนั่นนะ กูอยากมันรู้มากขึ้นหน้าเจ๊ซะแดก
ว่ะเขาบอกเอาไลน์ไปไหนแล้วเอาจาก10 คน
แต่อันของเฮาอันคุดย่ามแรงก็ยังออกบอก
แต่ขนาดบ่ได้บอกให้เขามาหน้าเฮาเขายังมานั่งกินข้าวเฮาแล้วก็สิลงหน้าเฮาต่อ
ก็คือ
หนู
มันกูโทรไปว่าใครมาเกี่ยวเขาจะเกี่ยวเขาใคร บักดำกับบอกรายละเอียด
โอ้ อืม
กระบักดำมาแล
แม่มันน่ะเข้าใจว่าสิมาใน้นี้
วกระบักดำมาแล้วบอกเขาไปหน้าบ่าววิทย์นะ
อืม
ใครโทรหาบักดำค่ะ
บอกแม่มันน่ะ แม่มันก็บอกหมู่ว่าไปหน้าบ่าววิทย์
อืม
เมื่อวานนี่ได้แม่
อืม
บ่ดอกบอกกับคันมาแต่เช้าก็ ยังสิได้อั่นไปทันอยู่
มาเขาก็มาคืนข้างหน้านะง่อยจ่องไว้ทางผม
มาก็
พัดบ่มีคน
จนสิ9 โมง
เขาย่านว่าคนเกี่ยวทั้งนี้
ดีแต่ข้าวบ่ลงเกี่ยวเนาะแม่เนาะ
หมดแล้วเขาก็อยู่จ่องหาว่าบ่เห็นคนแล้วเขาก็เลิกไกลเขามา
ต้องโทษฝนในวันนี้ก็ซั่นตอนค่ำก็ได้หลายเติบ
แล้ว
อืม คนยังไป10 กว่าคน
16 17
โอ้ยคันแม่น ฝนบ่ตกนะ
พัดมาคือซะฝนก็ได้
เกี่ยวบ่ดับมื้อนี้น่ะโอ๊ยกู้เซย
อยู่บ้านก็เกี่ยวได้ไหม
เกี่ยวมันเนาะมันแดดเนาะ ไปก็เกี่ยว
นางอำมาลาสั่งมือพัด เสียงดังเขาเข้าไอ้ถอยมัน
จ้างคนบ่
บ่ได้เจ้า
เราก็เลยละ
อืมขอที
เพิ่นบ่ได้จ้างหลายเพิ่นจ้างแต่ผัวกับเมีย
อืม
เพิ่นมาคู่หนึ่ง
โอ้
ยังอยู่หัว
บ่แม่นไปโรงเรียนบ่
บอกแล้วคนละ
ลายบอกของเรา
ไปโรงเรียนอยู่เนาะ
ง่ายแล้วไปอยู่เองแล้วไป
โอ้ยจะมันชี้ยากเนี่ย
นั่นแหละว่าเบิ่งว่า อืมของดีพี่
ลูกน้องเอ๋ยจัง
บ่ยากแล้วนะป้าทวนเราจนยอม กับลูกอีหันนี่บ่
อีโดม
พากันเข้าแต่เหล้า
เป็นหยัง
เมื่อมาออกหนทางจนหลดสิเหยียว่านนี่
แม่นจะปลาวิกเด้
เล็กน้อยนะ
แล้วก็ยังกระล้างเจ้าแล้ว
เอา
กับอัน
แล้วให้ดูหน่อยจ้ะ
หมาท้วนยังวะ
อืม
กับอีที่หางขานั่นเด้ อีตัวน้อยอ่ะ
เออ
อีกงา
เอาเรา
อีกงา
อืม อีดูมนั่นเด้
ดู
อีจิกมันนั่นเขาห้องเลย มันอยากลงแกงมาใหม่ว่ามันจะลงไปเถอะ
อีผ้าก็เกี่ยวว่ามัน
อืม มันขาวคือกัน
อร่อยมาก
ช่องมือก็ไปแล้วได้ไง
ส่งมือ แล้ว ลายกัน
โอ้ย บ่แล้วก็เกี่ยวอยู่นี่
โอ้ย ขาดเลย มีแต่หยาเต็มเลย
เจ้าประมาณน้องซิโน่ เนี่ยเข้ามัน ก็ไล่เวทเวลา
เยอะ แต่มันตัวเนาะ ตัวสาวสวยมาถาม ไม่ใช่เราอยากมาก็จะ
ไป
ตัวสาวสวย มันหมดสั่งมาผู้เดียวมันงานงอกๆนะผู้เดียวดิ โดดเด็ดเลย นิ้วเขาด้วยเหยียบ เปิดนี่เลย
โอ้ย ยังโหลดครับบอดี้เนี่ย
เรื่องเงิน ได้บอกอยาก
โอ้ย
มาแทน กินโลด
โอ้ย
เจ็ดเงินเป็นงานกับพ่อกันมาเกี่ยว ไปอาทิตย์หนึ่งแม่ เขาก็อยากเกี่ยวกันแล้วเขาก็สู้ หักมันเขาเขาเจ๊เสด็จ
ก้อยแพทย์บเกี่ยวข่าวซอยแม่
โอ้ยนะไอ้แพทย์นาทีไปมาเขา เนี่ยนะ เกี่ยวเขา
เอาลูก ไปเสียบักแทนชิ้น
อะไรนะจ๊ะ
มาซื้อแล้ว
มา
เมื่อแล้วก็อีเอิญเอาหก
เขาเกี่ยวว่าวันนี้เขาเปิด
จากโทรไปหาบักดำมาจากได้คนงานสองคน
ใช่แดง ใช่แดงนี่มันหมัดขาวเนาะมือ
ของเราว่าเมื่อวานมื้ออื่นมัดเข้า
ทันทีแห้งวะ
ทำไมก็มัด ก็มัดไว้เด้ มัดตั้งไว้
มันสิสอนเนี่ยมันสิ
ปั้นหน่อยนะ
มันสิเอ็นขาย
หืม
มันหนักเลย
ตอนแทงตอนเที่ยงครับ
นี่เอา
หัวแมงสะดิ้ง
บ่มีกับข้าวหลายดอก กินแต่ยามถึง
ตำบักหุ่ง
บ่แกงหน่อไม้บ่ บ่แกงหน่อไม้ หน่อไม้น้ำหมอให้ต้มแล้วต้มเองบ่มีแกงหน่อไม้
อันนี้ก็ป้าเอามาบ่
เออ นี่นะ เจอลูกไหม
ไม่ใช่ว่าให้แม่เป็น
ยัง ฮะ ปลาทางลุงไปที่
อีกว่าขาวขนาด
มาจากคน
คนนะบ่ จักอยากนับบ่มาจากคน
โอ้โห
ตั้งเขาอีกอย่างก็สี่ หกตอดกับลูกไผ่
ลูกไผ่ใช่เด่นเจ้าจอยนะ
10 ทางบ้านนาบอกกับบ้านนาโมง นาโมงก็สอง 11 เรื่อย
นาบอก พอละ
เอา บักตากับบักลูก
น้ำมาเลยสิ
มาแล้ว น้องเกี่ยวประมาณ 2 บาทนะ โมเมนต์ก็มา
ก็ยังไม่ได้เกี่ยวบ่เขาวัน
เกี่ยวนั่นแหละ
เข้ามายังจ้ะ
อ้าว มาเกี่ยวซอยอ้ายก็ยังวะ
สุกเต็มท่งโมเมนต์ เกี่ยวมื้อนี้
มาค่ะ
สุกเต็มท่ง อยู่บ่เกี่ยว มัน
ตอนแรกบัวไล่ว่าสิมา เพราะว่าสิไปงานศพ บ้านอีพ่อ บ้านได้แม่ หึ ผู้สาว
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดี
ไปอีก